All I'm sorry it's a spoiler alert first time and I meant it from a perspective of course at one championship but I meant it from a person who spent all my childhood in Bangkok and in, in Pattaya time more and more international businesses will

เรามีคอนเทนต์อื่นจากจากไม่ไม่ใช่กีฬายอย่างเดียวและคอนเทนต์วันอันเฟรนซนี่นี่นี่เป็นอ่าเป็นคอนเทนต์สนุกมากแล้วก็แคนดิเดตของเราเป็นเป็นฮีโร่เป็น hero, เนหมือนแบบนักบุญของเราเพราะเขาต้องเขาต้องสู้สู้จริงๆแล้วก็มันทำงานหนักมากแล้วก็อดทอลทรมานมากอ่าถึงได้เขาเขาเขาเป็นอ่าความจริงแคนดิเดตของเราเป็นฮีโร่ด้วยทีี่าาา่่่หาาาามกสยงงนนนัันนนั้ซซ ก็ซีซั่นหนึ่งมันมันมันตอนเราทำนอันนั้นมันมันยากมากยากมากโปรดักชันนะเพราะว่าตอนตอนนั้นช่วงโควิดแต่ทุกอย่างในสิงคโปร์เปิดเป็นเลยประเทศปิดเลยและตอนเราไปทุกทุกที่เรามันแบบลำบากมากําทำโปรดักชันอันนี้เป็นง่ายกว่าแต่อันนี้พูดตรงๆสำหรับแคนาดาต้องเข้าต้งทำอะไรเป็นโหดกว่ามันมันมันหนักกว่ามันยากมากเหมือนแบบอันสุกออันสุดท้าย มันเนสซ่ากับลิซ่าเขาต้องแข่งในในฮาริเช่เดสเซอร์ทรายเดสเซอร์ทะเลทรายฮะทะเลทะเลทรายคือแบบมันมันแล้วก็มันร้อนมากอ่ะแบบห้าสิบห้าสิบองศามันมันมันยากยากมากนี่คือซีซั่นสองหนึ่ง่ากซีซั่นสองซีซั่นสองในอะไรบ้างครับผมที่เราจะได้เห็นกันก็ซีซั่นสองเป็นเออเรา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 ทำที่สิงคโปร์ ห้าเอพิโซดแล้วก็3เอพิโซดที่กาตาอ่าแล้วก็มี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 แบบฮีโร่ของเราสแต็มอ่าแล้วก็นักมวยของเรามันมันมันทำทำทำอ่าฟิสิกอลทัสกับเขาด้วยอ่าแข่งกับเขาด้วยมันมันสนุกสนุกครับนี่คอนเทนต์สนุกมากสนนุกอยยางงงี้้ับบบแโอเคก็ก็แคนาเดสของเราเขาคุยยังไงดราม่าเยอะเขาเขาโมโหกันเราแบบ บางคนจะแอบแฝงขี้โกงหรืออะไรแบบโกหกอย่างงี้มันแบบแบบแบบดราม่าดราม่าแต่ปีนี้นี่เป็นเวลาดราม่าเพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ชนะใช่ไหมมันแล้วก็นี่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยเขาเราเราแบบเขาเขาเราให้เขาทางานเยอะแบบนนอนไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีไม่มีเวลาแล้วก็เขาต้องออกร้างกายด้วยแข่งกับนักกีฬาของเราแล้วก็เขาต้องทำเรื่องทัชของของธุรกิจด้วยมันมัน มันมันยากที่สุดใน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 ประวัติศาสตร์อัปราิสร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ที่ดองอันนี้ทราบเป็นยังไงบ้างคงะหนุมการมาร่วมครั้งนี้การมาร่วมครั้งนี้หรอกคะเออมันก็น่าตื่นเต้นมากนะตอนแรกก็คือคิดว่าอาจจะโดนคัดออกตั้งแต่แรกก็คือกลัวมากทุกครั้งก่อนที่คุณชาติเขาเประกาศว่าคนไหนที่จะได้กับบ้านเนี่ยก็คือแบบโอ้โหหัวใจนี่แบบเต้นแบบตุบๆๆๆไม่หยุด ก็คือการที่ได้ชนะครั้งนี้ก็คิดว่ามองกลับอีกรอบนะก็คือถ้าจะให้เริ่มการแข่งขันนี้อีกทีไม่คิดว่าจะชนะได้นะเพราะว่ามันยากแสนสาหัสมากค่ะใช่ถ้าถ้าถ,ถ,ถ,ถ้าเกิดผมเป็นแคนเดาผมชนะไม่ได้ร้อเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าเพรมัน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 อยู่ตรงเป็นคนแบบมีมีม,ม ความอดทนมากไม่นอนไม่กินทำงานหนักแล้วก็ออกร่างกายต้องต้องแข่งกับนักกีฬาของเราแล้วแล้วแล้วแ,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 แล้วต้องเจอกับไอใน <c oughs> ในในในบอสรูมนะ <c oughs> ผมไม่ใช่โอเคผมอาจจะเป็นคนที่บอสมีมีใจดีแล้วก็บิน้ำใจเยอะแต่ผมเป็นดุด,ด้วยทุกคนรู้ผมแบบเป็นดุเป็นซีเรียสมากอ่ะผมอยากให้วันมีสำเร็จใช่ไหมแล้วก็บริษัทมีสำเร็จแ,แล้วก็คนที่คนที่พนักงานที่ที่จะ ทำงานจริงๆในในในวันต้องเป็นสุดยอดถ้าเกิไม่สุดยอดไม่ไม่มันมันไม่รอดต้องต้องต้สุดยอดคนที่ชนะจะเป็นเป็นเปนมนุษย์สุดยอดจริงเรามีการบอกเยว่าขาจัโเราต้องการแบบไหนว่าสเปคะต้องคอยว่าผู้ชนะต้องเป็นแบบนี้นะมชาตผู้ชนะต้องอันที่สำคัญมากที่สุดเป็นหัวใจอันที่หนึ่งหัวใจเป็นคนดีคนซื่อสัตย์จริงใจมี ใจสู้มีมีแบบไฟในใจอันนี้เป็นสำคัญมากที่สุดแล้วก็นอกจากนั้นโอเคบางคนอาจจะฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้เป็นคือแบบเราพัฒนาขึ้นด้วยกันได้หรือว่าเขามีสกิลในมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเซลเราพัฒนาขึ้นได้มันไม่ต้องจําเป็นเขาเป็นเพอร์เฟกต์นะคือแบบแต่สิ่งที่ตรงร้อยเปอร์เซนต์ตรงเป็นใจผมเป็นคนที่ดูจะคนผมที่ผมอ่เป็นผู้นาที่ดูใจก่อนดูคนใจช่ะตอง คนที่นี่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็คนจริงใจแล้วก็คนแบบตั้งใจมากที่มีมีม,ม,ม,มีมีสิทธิ์ที่เข้าในวันอย่างที่ผ่านมาเป็แบ,บ่คนดูเป็นยังไงบ้างคนจากคํบ้างเขาทุกคนบอกว่ามันสนุกมากบางส่วนใหญ่แฟนๆทั่วเอเชียเขาบอกว่า<ม>เขาเอาเอพิโซดอันอันอันแรกแล้วก็เขาต้องนั่งแบบ8ชั่วโมงมแบบรอท,ทีเดียวจบทีเดียวจบเลยแต่ที่เซสองนี้ตามความคาดหวังของชาติีนเป็นยังไงบ้างครับ Uh, she's he's asking is there anything you, you guys want to say about your experience uh, in english and then they'll translate it in thai uh, about your experience at, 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 at the apprentice uh, good or bad about your own personal experience and your, maybe you can talk about your growth your, you can talk about the, the trials and tribulations you had, you know, some sort of, some kind of story that they can write, the media can write about So, I, I think one of the toughest things in The Offenses is actually opening up about yeah. your own personal stories. Um, I mean, if you have struggles um, within yourself, or if you've gone through like any sort of tragedy or thing in the past, it's very hard for you to just like open up to people you don't really know. And I think that that was a real struggle that I first involved in, in, in this reality show. And then at the same time, you also notice that every single person has a story. Um, so actually getting to know people's background, what they've gone through, actually makes you realize. Surha ครับผมสิทคิกอลซาโรบอกนะครับผมคือในการเข้ามาแข่งขันในการเดียวกเนทิสนะครับคือแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวนะครับผมที่เขาอยากจะมาไปฟันในตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่เราอยากจะประทิงานร่วมกันแต่หลังจากที่เรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวและการที่เราจะเปิดเรื่องราวของมนใหทุกคนเนี่ยได้รับทราบ่ครับผมก็เป็นเรื่องที่ยากมกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมกาไปฟันเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยาป็นใครมาจากไห ู้ความยากลำบากอะไรมาบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้นแล้วก็พฤติกรรมของคนนั้นคนระับ For myself, I learned a lot about myself. Even though my stance on the show i t e l f was short, it was very, very rewarding in the long term for me. I faced a lot of ล่าเอนะครับมเขาบอกว่าสิ่ธิที่เธอได้ค้นพบเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองครับถึงแม้ว่าเธอไม่สามารถจะแข่งขันได้หลายที่สุดในรายการตัวเพนทิสนะครับแต่เธอก็ได้เจอความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองหลังจากที่กลับจากรายการตัวเพนทิสไปครับทำให้ตัวเธอเนี่ยอยากจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นและอยากจะทําสิ่งใหม่ๆมากขึ้นล้ืกอหาความท้าทายใหม่ๆ I would like connecting. would how to say story of Dos the dots are say When I used to live in Bangkok doing my internship at the UN, a friend of mine just told me about one championship event and if I want to join, giving me a VIP ticket. At that time, I didn't know much about, about the organization, but being there, seeing how the champions, they're coming off to the stage, the lights, the music, everything for me seemed crazy. And in that moment, I just asked God, if I have the chance once in a lifetime, I would like to meet the person that did everything like organized everything here and also I was very impressed by the fighters by, by their humble attitude. So today I'm, I'm I'm really happy for everything that is happening for everything that is here the the event and the <laughs> รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอ,องค์กรบอลแชมปเปี้ยนชิพว่าเขามีการส่งท่อรองรับ<ช>ของทีโร่ต่างๆการจัดการที่เยี่ยมยอดระดับโลกแบบนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยสนใจมากขึ้นและอยากจะรู้จักผู้ก่อตั้งก็คือคุณชาตรีนั่นเองตัวโดรีน่าครับเธอรู้สึกว่ามนเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆที่ตัวเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรายการับส่วนวานเซ่ก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลยคือคุณชาตรีเขาชอบให้ คำแนะนำครั้งนี้ค่ะทุกเอพิโซดคุณชาจิตจะบอกกับวานิ่าโดยตรงเลยว่าให้ open up your heart ซึ่งหมายถึงว่าเปิดอกเปิดใจเพราะว่าส่วนตัวหลังจากที่พ่อแม่หย่ากกันตั้งแต่อายุ14 15่ค่ะ,คะก็คือวานิ่าก็คิดว่าเฮ้ยทำไมคนใกล้ตัวขนาดนี้สามารถโกหกกับเราได้แล้วก็คิดว่าจะเชื่อคนอื่นได้ยังไงอีกอ่ะถ้าคนใกล้ตัวเราก็ไม่สามารถเชื่อได้ยิ่งคนแตกหน้าอีกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรียนรู้เลยเวลามันไม่รอใครเนาะเราชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียวก็ไม่ได้อยากเสียโอกาสที่จะประสบการณ์กับสิ่งที่ชีวิตสิ่งที่ดีๆที่ชีวิตมีให้เราอะค่ะก็คือสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่วานิสาเรียนรู้มากที่สุดเปิดอกเปิดใจ open up your heart แล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะ เป็นหน,หนึ่งในทั้งบอยที่มาร่วมในซีรีส์ครั้งนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงเอ,อ่อหนูรู้สึกกดดันแทนทุกคนค่ะเพราะว่าทุกคนจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆแล้วก็ต้องคิดงานปเป็งไปด้วยมันก็เลยน่าจะมีความกดดันและความเครียดมากพอสมควรแต่ทุกพอทุกคนผ่านมาได้หนูคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็บทเรียนมากขึ้นแล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ดีมากสุดท,ท้ายแล้วอยากด,ดูชาตีมฝา ว่าใครใสนใจอยากติดตามชมได้ที่ไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างโอเคแฟนแนครับทั่วประเทศเอเกิดอยู you mm hmm. อยากรู้วันแชมเปี้ยนชิพในข้างในในวันแชมเปี้ยนชิพเราทำงานยังไงอยู่ต้องดู Netflix One วันแชมเปี้ยนชิพซีซั่น2 Apprentice แต่ลึกกว่านั้นเอเกิดอยู you mm hmm. อยากเรียนวิธีให้ชีวิตยูเป็นสุดยอดให้ฝันยูเป็น กลายเป็นความจริงแค่อยู่ต้องดูแคนดิเดตที่นี่ชีวิตของเวเนซ่าเขาชนะได้ยังไงอันนี้เป็นฮอตดราม่าแต่สิ่งที่สนุกมากเป็นที่อ่าไอเ the lessons you receive the lessons บท <Both S 1> <Both S 2> เรียนบทเรียนท,ที่ที่เราได้สำหรับชีวิตสำหรับธุรกิจทุกคนต้องดูทุกประเทศขอร้องดู Netflix คืนนี้เลย करना का पढ़ना का